วันนี้เราจะมารู้จักอักษรไทยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่า อักษรไทย มีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ อักษรไทยก็จะมีอันที่หนึ่งเลยก็จะเป็นพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูก อันที่สองอันนี้คืออะไรคะ เป็นสระนะคะ สระที่เอาไว้ผสมกับ พยัญชนะ ต่อมา เป็นวรรณยุกต์นะคะ มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อีกอันนึงเลยก็คือตัวเลขไทยนั่นเองนะคะ เราจะมารู้จักพยัญชนะไทยกันนะคะ พยัญชนะไทยมีอยู่ 44 ตัวนะคะ เริ่มจาก เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะช่วยกันอ่านนะคะ อ่านพร้อมครูไก่ได้เลยหรือว่าจะอ่านตามก็ได้ เริ่มเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สบฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวอะไรเอ่ย หอนกฮูก ครบ 44 ตัวแล้วนะคะ พยัญชนะไทย เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะกันนะคะ เริ่มจาก กอไก่ อ่านว่าอะไรคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะกันนะคะว่าพยัญชนะแต่ละตัวเราจะออกเสียงว่าอย่างไร มาเริ่มกันเลย กอไก่อ่านว่า กอ นอหนูอ่านว่า นอ วอแหวนอ่านว่า วอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ พอพาน อ่านว่าพอ สอเสือ อ่านว่าสอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านไปแล้วนะคะ การออกเสียงพยัญชนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเกมให้เล่นนะคะ เป็นคำถามชวนคิด มาดูคำถามกันเลย พยัญชนะไทยในข้อใด ออกเสียงเหมือนลอลิง ตัวเลือกด้วยนะคะ กอไก่ รอเรือ ขอไข่ สอเสือ คอควาย ฟอฟัน งองู ลอจุฬา เด็กๆว่า คำไหนในตัวเลือก มีออกเสียงเหมือนลอลิงบ้างคะ ไก่เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ ไปเลย หมดเวลา มีใครตอบถูกบ้าง เฉลยก็คือ ลอจุฬานะคะ เพราะว่าลอลิงออกเสียงว่าลอ ลอจุฬาก็ออกเสียงว่าลอนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากๆเลย คำถามชวนคิดอีกข้อนะคะ มาดูกัน พยัญชนะไทยในข้อใดออกเสียงเหมือนนอหนู กอไก่ บอใบไม้ ขอไข่ ดอเด็ก คอควาย นอเณร งองู ออ่าง เด็กๆว่าคำไหนคะ เดี๋ยวเราจับเวลาเลยนะคะ เริ่มค่ะ เวลา เฉลยนะคะ นอเนนั่นเองค่ะ เพราะว่านอเณรออกเสียงนอ เหมือนกับนอหนูนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ